มองไม่เห็นค่ะ ที่นี่วัดพระธาตุสุทนมงคลคีรีอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะคะ มาง่ายมาก โหมาเหนือตั้งหลายครั้งแล้วยังไม่เคยมาเลยสวยงามอลังการมากหมอ ดูนักท่องเที่ยวมากันเยอะเลย เราไม่เคยมาเลยเนาะสวยจังอ่ะสวยมากอ่ะมายืนตรงนี้อ่ะ สวยจริง ดูพระดินอนแบบ พระหน้าสวยมากพระหน้าหล่อมาก
นี่ครับ วัดพระธาตุ สุทนมงคลคีรี อำเภอ
เด่น
เด่นชัยนะครับ แวะมา ชมพระธาตุ
โอ้
นี่ครับ กาละเวกนู่นนู่นนู่นกาละเวก โอ้ดูคนดิครับ เยอะมาก คนมาเยอะมาก
โหเพิ่งเคยเห็นสวยมากเลยวัด
รถ ตัวสองคันเลย นี่ครับ
สวยงามจริงเนาะ
เราซูมให้ดู
มอสนี่เป็นอารามหลวงหรือเปล่าดูดูตรงโบสถ์สิคุณ
อืมพระรามหลวง
อารามหลวงเหรอ สวยจังเลยอ่ะสวยจังเลย
พระนอนสวยมาก หล่อ สุดหล่อ
โอ้ โลไปเลยเหรอ สมณคารเนาะ
ทัวร์ลงครับ
สวยจังอ่ะ
<laughs> ทัวร์ลง จาก ตัวอำเภอสูงเม่นมาไม่ไกลครับ ขับรถประมาณสิบนาทีได้ประมาณนี้ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันกันนะครับ นี่ครับมุมนี้อีกมุมหนึ่งครับ สวย นี่เข้ามา จากขั้นบันไดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวเราสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนดูนะครับ ตัว สวยงามมากครับ วัดอาจจะ ยังไม่มีใครรู้จักเท่าไหร่นะครับ เหมือนข้างในจะปิดหรือเปล่าข้างบน นี่ครับ เหมือนมีศาลสมเด็จพระนเรศวรครับเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูกันนะครับ ครับสวย นะครับใช่ครับ อ่าไม่ใช่อ๋อ สมเด็จพระนเรศวรกับพระเจ้าตากครับ
คุณก็จะถวายกฐินตอนเก้าโมงเก้านาทีพอดีนี่กี่โมงอะคุณ แล้วทอดกฐินแล้วพอแล้วก็กลับอ่ะ เก้าโมงครึ่งแล้วเสร็จไปแล้วเหรอ ไปได้จ้ะ
นี่ครับ ถ่ายจากอีกมุมหนึ่งข้างบนนะครับ ข้างบนด้านหลังของ เอ่อ ศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรกับพระเจ้าตากนะครับ นี่ครับพระเจ้าตาก นะครับมองไปด้านล่างด้านล่างนะครับลานจอดรถนะ ไปครับก็ ครับพอดี ที่วัดกำลัง ถวายกฐินกันนะครับเดี๋ยวเราจะ มาร่วมถวายกฐิน พร้อมกับ ศรัทธาที่นี่นะครับ พอดีจังหวะ ช่วงออกพรรษาพอดีนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีโอกาสได้ทำบุญลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมทำบุญด้วย ครับ สวยงามมากครับพระอุโบสถนะครับ นู่นครับเดี๋ยวเราตามเสียงนู่นไปครับนู่นแล้วกันเขา คงจะ เตรียม ทุกอย่างไว้มุมนู้นนะครับตรงเสียงตรงนู้นนะครับที่เตรียมพร้อมที่จะถวายกฐิน เรา เดินตามเสียงไปดูนะครับ ไป อุโบสถ อุโบสถสวยงามมากครับหลังเบ้อเลย นี่ครับเราเตรียม ข้างในครับคนเยอะ นะครับเดี๋ยวเรา จะเข้าไปร่วม ทำบุญกับกับศรัทธาที่นี่นะครับ ไปเดี๋ยวรอแม่บ้านก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายมุมพวกแถวๆนี้ให้ดู นี่ครับตรงนี้เป็นทางเข้าด้านหน้าพระอุโบสถครับ สวยงามมากเลยครับ มีปูนปั้น หลายรูปทรงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบพระอยู่ข้างในนะครับผม
โทปนารโสยถา มณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเต อาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลตทานิสปัญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหติ นินานเต รัตนะตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะชา เวลา
นี่ครับข้างในยัง ทำบุญกันอยู่นะครับแต่ว่าการทำบุญไอถวายกฐินเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ผมก็ เดินออกมาจากในอุโบสถแล้วนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็ ที่วัดตรงนี้ก็คงจะเสร็จแล้วนะครับพิธีต่างๆเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะว่า วันนี้เราคงกลับถึงบ้านมืดแน่นอนนะครับ แต่ตามคาดการณ์แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ที่ สูงเม่นจังหวัดแพร่อยู่เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรา พบกันทริปหน้านะครับผมครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย